ชิโรเนะวางมือลงบนไหล่ของเรียนเบาๆ เสียงพูดนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก นายไม่ต้องรับผิดชอบทุกเรื่องหรอก ต่อให้ต้องตายตรงนี้ ฉันก็ไม่มีวันเสียใจที่ได้เป็นเพื่อนกับนาย คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดกรีดลงไปในใจของเรียน โอเจนน้ำตาที่ไม่อาจกลั้นไว้ได้ ไหลรินลงบนใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความขุ่นเคือง เขาตะโกนขึ้น เสียงกรีดร้องที่ปะทุออกมานั้น เต็มไปด้วยความไร้หนทาง และความรู้สึกที่รุนแรง นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันกำลังพูด ต่อให้ฉันถูกทุกคนรังเกียจ เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันตลอดไป ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด เสียงหัวเราะสดใสก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ทำลายทุกสิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าช่างยอดเยี่ยมจริง ๆ ไม่นึกเลยว่าอายุขนาดนี้ได้เห็นละครดีๆ แบบนี้ วัยหนุ่มสาวนี่แหละคือที่สุด เรน่าเงยหน้ามองปู่ของเธอ ดวงตาสีอำพันส่องประกายด้วยความยินดี เธอเรียกเสียงดัง คุณปู่คะ
เรน่าพลันร้องด้วยความยินดี สองมือประสานกันด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นท่านปู่แล้วก็ บิชอปที่ยืนอยู่ข้างเธอทำสีหน้าประหลาดใจ ท่านพ่อมาถึงแล้วหรือ เรน่าบอกลูกว่าต้องอีกหลายวันเลยนะ จากโซฟาหรูหราเสียงทุ้มนุ่มนวลและผ่อนคลายก็ดังขึ้น ข้ามาเร็วเพราะเพื่อนข้าหนีตามหญิงสาวไปแล้ว ชิโรเนอร์อึ้งไป ดวงตาสีฟ้าครามเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจเมื่อจำได้ว่าใครเป็นคนพูด บุคคลนั้นคือนายพลแห่งทอเมีย นักดาบระดับ สาม คุณปู่ของเรียน ชายผู้กำลังนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้ คลุมโอเกน อดีตหัวหน้าตระกูล ยิ้มกว้างอย่างช่ำชอง อย่างไรก็ตามที่นี่ก็ยังคงวุ่นวายเหมือนเคย วัยหนุ่มสาวนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ บิชอปขมวดคิ้ว เสียงเต็มไปด้วยความกังวล กรณีนี้ไม่ยอดเยี่ยมเลยครับ ภาพลักษณ์ของตระกูลเราเสียหายร้ายแรงแล้ว คลุ้มเอนกายไปข้างหน้า รอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้า แต่แววตากลับฉายความลึกซึ้ง อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปสิ ข้าสังเกตการอยู่ข้างหลังมาพักหนึ่งแล้ว และเห็นได้ชัดว่าทุกคนก็มีเรื่องอยากพูดมากมาย งั้นทำไมเราไม่ลองฟังความคิดเห็นของกันและกันก่อนล่ะ ว่าเราเสียหน้าจริง ๆ หรือเปล่า
ในโถงอันโอ่อ่าของตระกูลโอเจน เรน่ากล่าวเสียงดังฟังชัดต่อหน้าชายผู้ทรงอำนาจที่สุดในบ้าน แม้เมื่อวานลูกเพิ่งเคยพบชิโรเนะเป็นครั้งแรก แต่ลูกก็ตระหนักได้ว่าเขาเป็นเด็กฉลาดและมีพรสวรรค์ ยิ่งกว่านั้น ชิโรเนะได้ทำตามข้อกำหนดทั้งหมดในสัญญาครบถ้วน และควรจะออกจากบ้านไปแล้วในวันนี้ โดยสถานการณ์เช่นนี้ ยากที่จะบอกว่าชิโรเนะเข้าหารีอันด้วยเจตนาร้าย และผลที่ได้คือ ลูกไม่เชื่อว่าการกระทำของเด็กชาย ได้ทำให้ชื่อเสียงของตระกูลมัวหมองเลย คลัมฟโอเจน นายพลเฒ่าผู้เก๋าประสบการณ์ ลูบเคราเบาๆ รอยยิ้มซ่อนในแฝงความหมายผุดขึ้นบนใบหน้า ขณะที่เขาฟังคำพูดของหลานสาว เขากล่าวอย่างครุ่นคิดว่า ฮึม ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าอย่างไร หลานชายคนที่สองของข้า ทุกสายตาจับจ้องไปที่ไร เส้นเลือดปูดขึ้นบนขมับ เขาขมวดคิ้วแล้วกล่าวเสียงต่ำ ผมไม่ชอบไอ้เด็กนั่น เมื่อได้ยินเช่นนั้น รอยยิ้มแห่งชัยชนะและความพึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของบิชอฟ ถูกต้อง ข้ารู้แล้วว่าสามารถเชื่อใจไรได้ ทว่าไรกล่าวต่อทันทีด้วยน้ำเสียงเย็นชาและหนักแน่นว่า อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม รอยยิ้มของบิชอฟแข็งค้าง แตกสลายกลายเป็นความตกตะลึงอย่างที่สุด อะไรนะ
บิชอฟหรี่ตาลงมองบุตรชายคนรอง ความสับสนฉายแววบนใบหน้าอันเคร่งขรึมชั่วขณะ ลูกหมายความว่าอย่างไร ลูกบอกไม่ชอบเด็กนั่น แต่กลับบอกไม่สนใจ ไรเอนเอนหลังพิงโซฟาหรูหรา กอดอกพลางเผยรอยยิ้มหยันมุมปาก ก็ตรงตามนั้นแหละครับ ผมไม่ชอบเด็กนั่น แต่คุณไรอันจะคบใครก็ไม่เกี่ยวกับผม ผมแค่อยากให้เรื่องนี้จบเร็วๆ เราจะได้ไปวังหลวงกัน ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียด เสียงหัวเราะสดใสของคลัมดังขึ้น ฮิฮิฮิไม่มีที่ไหนสุขเท่าบ้านเราแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เรื่องนี้จบลง เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เฝ้าสังเกตหนุ่มน้อยชิโรเนะมานานที่สุด รองหัวหน้าพ่อบ้าน ตามคำเรียก รองหัวหน้าพ่อบ้านเทมูรัน ผู้มีผมงอกหวีเรียบร้อย และแว่นตากรอบกลม เดินขึ้นมาอย่างใจเย็น เขากระแอมเบาๆ เตรียมกล่าวคำ แต่บิชอฟขัดคำพูดของเขาก่อน ด้วยน้ำเสียงคมกริบราวกับคำเตือน ท่านคงรู้อยู่แล้ว เราไม่ใช่ผู้ที่แสดงความคิดเห็น แต่เป็นผู้ที่กระทำตามความประสงค์ของนายท่าน สายตาอันเฉียบคมของบิชอฟจับจ้องไปที่รองหัวหน้าพ่อบ้านอย่างแน่วแน่ทำให้บรรยากาศในห้องดูเหมือนจะแข็งค้างไป คล้ำทำลายความเงียบงันที่น่าอึดอัด ท่านรู้หรือไม่ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน เทมูรันตอบอย่างใจเย็น ผมทราบว่าเขาไปมาหาสู่กับคุณชายคนเล็กบ่อยครั้ง แต่ไม่ทราบว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน เขาวางมือบนอก สายตาแน่วแน่มองตรงไปยังหัวหน้าตระกูล ชิโรเนะทำงานที่ผมมอบหมายเสร็จสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แถมยังเร็วกว่ากำหนดถึง หก เดือน ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผม หากเขาเป็นเด็กอย่างที่ทุกคนคิดจริง ๆ ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะจัดเรียงหนังสือหมื่นเล่มนั้นได้
ณโถงใหญ่โออาชิโรเน่ยืนนิ่งแข็ง ใบหน้าซีดเผือดเผยความวิตกกังวลชัดเจน ยามเผชิญหน้ากับรอยยิ้มพอใจของเรียน ยืนอยู่มุมหนึ่ง เรน่าเผยรอยยิ้มเปี่ยมเลศใน พลางคิดในใจ เยี่ยมไปเลย บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้ว คนเดียวที่อยากจะลงโทษชิโรเน่ก็มีแค่พ่อเท่านั้น บิชชอฟที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก กระแอมไอหนึ่งครั้ง ใบหน้ามืดครึ้มด้วยความไม่พอใจ ทันใดนั้นเสียงทุ้มเปี่ยมอำนาจก็ดังขึ้น ขัดจังหวะบรรยากาศตึงเครียด ไม่ คล้ำโอการยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาคมกริบ ร่างกายแผ่รัศมีแห่งอำนาจที่กดดัน ข้าไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้ ทั้งเรน่าและบิชชอฟต่างตกตะลึง ท่านปู่ เรน่าอุทานด้วยความประหลาดใจ ขณะที่บิชชอฟก็ไม่อาจซ่อนความแปลกใจไว้ได้ ท่านพ่อ คล้ำหันกลับมา รอยยิ้มปรากฏแวบหนึ่งบนใบหน้ากร้านโลก ไม่ ไม่ ข้าเข้าใจว่าพวกเขามองกันและกันเป็นเพื่อน ทว่าเมื่อเขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับชายหนุ่มทั้งสอง สีหน้าก็เคร่งขรึมขึ้น อย่างไรก็ตาม เรื่องทุกอย่างต้องจบลงตรงนี้ สมาชิกทุกคนในตระกูลของเราล้วนดำรงตำแหน่งสำคัญในอาณาจักร หากความสัมพันธ์นี้ยังคงดำเนินต่อไป ข่าวลือก็จะแพร่สะพัด และนี่อาจกลายเป็นจุดอ่อนให้คู่แข่งทางการเมืองฉวยโอกาสและใช้ประโยชน์ได้ไรถึงกับกำลังจะมีบททดสอบรับรองอีกด้วย นอกจากนี้ข้าจะทำอะไรได้เล่าเมื่อมีหลายครอบครัวเหลือเกินที่ต้องพึ่งพาข้า สายตาของคนในตระกูลและเหล่าคนรับใช้ทั้งหมด จับจ้องไปที่ชายหนุ่มทั้งสอง สุดท้าย คล้ำมองตรงไปยังชิโรเน่ เสียงของเขาแผ่วลงแต่ยังคงเปี่ยมด้วยน้ำหนัก ชิโรเน่ เจ้าเป็นเด็กฉลาด ข้าเชื่อว่าเจ้าจะเข้าใจ สีหน้าลิงโลดบนใบหน้าของเรน่ามอดดับลงในฉับพลัน กลายเป็นความตกตะลึงอย่างที่สุด แต่ว่าเธอพูดตะกุกตะกัก
ร่างกายของเรียนแข็งเกร็งกำหมัดแน่นแนบลำตัว ขณะที่เขาจ้องมองตาคุณปู่ของตัวเอง คล้ำโอเกนหรี่ตาลง เสียงของเขาทุ้มลึกและเปี่ยมอำนาจ ข้าเห็นว่าเจ้ามีพลังที่ยอดเยี่ยมมากนะเรียน แต่ทำไมเจ้าถึงไม่เข้าใจคำพูดของข้า เจ้ารู้ดีถึงน้ำหนักของชีวิตนับไม่ถ้วนที่กำลังตกอยู่ในอันตราย สายตาของเขาล้าจากหลานชายที่ดื้อรั้นไปทางชายหนุ่มผมทองที่ยืนเงียบๆ เจ้าคิดอย่างไรชิโรเน่ ข้าอยากขอบคุณเจ้าที่สอนมิตรภาพที่แท้จริงให้หลานชายที่ไร้เดียงสาของข้า แต่เจ้าช่วยหยุดเรื่องนี้ไว้แค่นี้ได้ไหม ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชิโรเน่ ความเงียบที่หนักอึ้งเข้าปกคลุมยืดเยื้อยาวนานราวไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดชิโรเน่เงยหน้าขึ้น ดวงตาสีฟ้าครามของเขากระจ่างใสและแน่วแน่อย่างน่าประหลาดใจ จ้องมองตรงไปยังนายพลผู้ทรงอำนาจ ผมทำไม่ได้ครับ คำปฏิเสธสั้นๆ แต่หนักแน่นราวกับค้อนที่ฟาดลงมาในความเงียบงัน ทั้งห้องราวกับตายไปแล้ว ผู้คนรอบข้างอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง แต่คนที่ตกใจที่สุดกลับเป็นเรียน ดวงตาสีทองของเขาเบิกกว้าง ความโกรธเกรี้ยวในตอนแรกถูกแทนที่ด้วยความตกตะลึงอย่างไม่น่าเชื่อ เขากระตุกกระตักพูดไม่ออก ชิ
เสียงเรียกของไรอันดังขึ้น ทำลายบรรยากาศตึงเครียด ชิโรเน่ ชิโรเน่ยืดตัวตรง วางมือบนอกและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ถ้าฉันเป็นอุปสรรคของไรอัน ฉันก็ไม่รังเกียจที่จะไม่เจอเขาอีกแล้ว อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันจะมองเขาเป็นอย่างอื่นนอกจากเพื่อนได้ ฉันกับไรอันเป็นเพื่อนกัน เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ไรอันก็ก้มหน้าลง มือบีบกระชับด้ามดาบจนสั่นเทา ความรู้สึกละอายใจอย่างสุดซึ้ง เข้าครอบงำจิตใจของเขา ฉันน่าละอายจริงๆ เขาบอกกับตัวเองด้วยใจที่แตกสลาย ฉันคิดว่ามันโล่งใจที่ชิโรเน่จะไม่ต้องตาย พูดตามตรง ส่วนหนึ่งของฉันก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ น้ำตาอุ่นๆ หยดหนึ่ง ไหลรินเงียบๆลงบนแก้มของเขา เมื่อความจริงที่โหดร้ายถาโถมเข้ามา แต่ชิโรเน่รู้มานานแล้วว่าการทอดทิ้งเพื่อนก็เท่ากับการละทิ้งตัวเอง
ในบรรยากาศตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ เรียนคำรามใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธจัด ขณะยกดาบขึ้นสูง เอาเลย ยังไงซะ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาต่อรองกันได้อยู่แล้ว เรน่ากรีดร้องด้วยความตกใจ อย่าทำนะ พี่ไม่รู้ว่าน้องกำลังจะทำอะไร แต่ได้โปรดอย่าทำเลย ไม่สนใจคำวิงวอนอันสิ้นหวังของพี่สาว เรียนไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย แสงเจิดจ้าพลันวาบขึ้น เมื่อเขาสับดาบปักลงไปในพื้นหินอ่อนอย่างแรง ก่อให้เกิดคลื่นพลังงานแผ่กระจายไปทั่วห้อง ด้วยดาบที่ปักแน่นอยู่กับพื้น เรียนเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และประกาศคำปฏิญาณอย่างเคร่งขรึม ข้าขอประกาศ ข้าเรียนโอเกน บุตรชายคนที่สามแห่งตระกูลโอเกน นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปจะขอเป็นดาบของชิโรเนะ ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงคำรามของบิชชอฟ สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความประหลาดใจ เป็นความโกรธจัดถึงขีดสุด อะไรนะ ไอ้สารเลว ไอ้โง่ เสียงตะโกนด้วยความโกรธของเขาดังก้องไปทั่วคฤหาสน์อันกว้างใหญ่ คำประกาศที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ถูกกระทำลงไปแล้ว ต้นกำเนิดของคำสาบานอัศวินนั้น มีมาตั้งแต่ยุคก่อตั้งราชอาณาจักรทอเมีย
ในยุคที่วุ่นวาย อาณาจักรน้อยใหญ่ต่างรบพุ่งแย่งชิงดินแดนกันไม่หยุดหย่อน ท่ามกลางสถานการณ์เช่นนั้น อาโทฟที่หนึ่งผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทุกคน ได้รวมแผ่นดินสำเร็จและก่อตั้งอาณาจักรทอเมียขึ้น บนระเบียงสูงเบื้องหน้าธงประจำราชอาณาจักร ซึ่งมีสัญลักษณ์สิงโตผู้สง่างาม กษัตริย์องค์ใหม่ทอดพระเนตรลงไปยังคลื่นมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วยทหารเกราะนับพันนายเบื้องล่าง อย่างไรก็ตาม อาณาจักรที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ต้องเผชิญหน้ากับชาติเพื่อนบ้านที่ทรงอิทธิพล ดังนั้นแทนที่จะถูกกวาดล้างในกระบวนการรวมชาติ กษัตริย์ที่พ่ายแพ้จึงได้รับอนุญาตให้ปกครองดินแดนของตนต่อไปได้โดยตรง และสิ่งที่เกิดขึ้นจากกระบวนการนั้นก็คือคำปฏิญาณอัศวิน ในห้องโถงอันงดงามโออา นักรบทั้งหลายคุกเข่า มอบดาบและสาบานตนว่าจะกลายเป็นดาบเพียงเล่มเดียวของนายเหนือหัว แลกกับการที่พวกเขาได้รับสถานะขุนนาง นั่นคือจุดเริ่มต้นของคำปฏิญาณอัศวิน และการกำเนิดของชนชั้นสูง ด้วยเหตุนี้การละเมิดคำปฏิญาณอัศวิน จึงหมายความว่าพวกเขาจะกลายเป็นผู้ที่น่าดูถูกยิ่งกว่าสุนัขบ้าเสียอีก ใบหน้าของเรียนโอกุนสว่างวาบขึ้นด้วยความตื่นเต้นอย่างบ้าระห่ำ เขายื่นตัวไปข้างหน้า หรี่ตาลงและแสยิ้มอย่างท้าทายว่า นายคิดยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันกลับคำไม่ได้แล้วนะ ใช่ไหมล่ะ
ท่ามกลางโถงทางเดินอันโออาเสียงตะโกนของเรียนดังก้อง ท่านอาจารย์ เขาคุกเข่าข้างหนึ่ง ชูดาบขึ้นสองมือมอบให้แก่ชิโรเนะ ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คนที่อยู่ณที่นั้น ตรงกันข้ามกับท่าทางมั่นใจของเรียน ชิโรเนะร้องตะโกนด้วยความตื่นตระหนก เรียน นายกำลังทำบ้าอะไรเนี่ย เขาจับแขนเรียนอย่างรีบร้อน พยายามดึงให้เขาลุกขึ้นอย่างสิ้นหวัง เสียงทุ้มต่ำและธงอำนาจดังขึ้นขัดจังหวะบรรยากาศ เรียนคล้ำโอเกนเดินออกมา เขากล่าวเสียงเข้ม รอยยิ้มบนใบหน้าดูมั่นใจ แต่ก็ท้าทายในคราวเดียวกัน ถ้าข้ากำลังเห็นเจ้าประกาศตัวจะเป็นดาบของเจ้าหนุ่มนั่นจริง ๆ ก็หมายความว่าเด็กคนนี้มีคุณสมบัติพอใช่ไหม ตอบข้ามา เขามีพรสวรรค์โดดเด่นจริง ๆ หรือเพียงเพราะตัวเจ้าไม่มีแสงสว่างนั้น เขาจึงส่องประกายในสายตาเจ้า เรียนเชิดหน้าขึ้น วางมือบนหน้าอกของเขาด้วยท่าทีจงรักภักดีอย่างที่สุด เขาประกาศก้อง ดาบไม่ตัดสิน ดาบเพียงแค่ปกป้อง
ทันใดนั้น เสียงหัวเราะกึกก้อง ราวกับฟ้าร้องก็ดังกลบทุกสรรพเสียง ควัก ฮ่าฮ่าฮ่าคล้ำโอเกนหัวเราะกาก มือข้างหนึ่งปิดหน้า ขณะที่ร่างกายกำยำสั่นสะเทือนไปทั้งตัว เรียนเรียกติดอ่าง เคาะคุณปู่ คลัมไม่สนใจเสียงเรียกของหลานชาย เสียงของเขายังคงดังกังวานและโครงพลัง ใช่แล้ว พวกเจ้าตัวเล็กพวกนี้ต้องทำได้ถึงเพียงนี้เป็นอย่างน้อย จึงจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้ เจ้าหนูนั่นพูดจาได้ดีทีเดียว แต่ด้วยฝีมือดาบที่แย่ของเจ้า เรียนข้ารู้สึกสงสารเพื่อนที่เพิ่งคบของเจ้าที่มีดาบเช่นนี้จริงๆ คลัมไม่สนใจสีหน้าสับสนของเรียน แล้วโบกมือ พอแล้วพอแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาหันไปหาชิโรเนะวางมือใหญ่หนาที่เต็มไปด้วยรอยด้าน ลงบนไหล่ของชายหนุ่ม สายตาของเขาอบอุ่นและจริงใจขึ้น ชิโรเนะแม้หลานชายของข้าจะยังไม่ใช่ดาบที่คมที่สุด แต่มันจะไม่มีวันชี้ปลายดาบไปทางเจ้า ดูแลหลานข้าด้วยนะ ชิโรเนะประหลาดใจกับการเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน เขาตะลึงไปชั่วขณะ แต่แล้วรอยยิ้มผ่อนคลายและสงบก็ผลิบานบนริมฝีปาก ชายหนุ่มจัดคอเสื้อเล็กน้อย ก้มศีรษะอย่างสุภาพ ขอบคุณที่ท่านยอมรับครับนายพลโอเกนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ จากนั้นหันไปหาพ่อบ้านที่ยืนนิ่งอยู่ใกล้ๆ เสียงของเขาออกคำสั่งอย่างหนักแน่น ในเมื่อทั้งสองคนได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันชั่วชีวิต ข้าจะปล่อยให้เขาจากไปแบบนี้ไม่ได้ ผู้ช่วยพ่อบ้านจงใช้รถม้าที่ตั้งใจจะให้ชิโรเนะกลับบ้าน ไปรับบิดามารดาของเขามาที่นี่ ผู้ช่วยพ่อบ้านและผู้ติดตามคนอื่นๆ ต่างประหลาดใจจนตะลึงงัน เคาะครับ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ครับคนรับใช้อีกคนพึมพำในใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือ
เสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของเรียนโอก้าดังก้องไปทั่วห้อง เขานอนเหยียดยาวบนพื้น แขนทั้งสองข้างกางออก ใบหน้าเต็มไปด้วยความพึงพอใจขั้นสุด คิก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 สดชื่นจริง ๆ นายเห็นสีหน้าของครอบครัวฉันไหม เยี่ยมไปเลย ชิโรเนะพูดขึ้นเบาๆ ด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เรียนคำปฏิญาณอัศวิน นายไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพื่อฉันหรอกนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เรียนก็เด้งตัวลุกขึ้น ดวงตาอำพันคมกริบมองตรงมาที่ชิโรเนะท่าทีล้อเล่นก่อนหน้านี้หายไปโดยสิ้นเชิง ชิโรเนะ ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะนายเป็นเพื่อนของฉัน ฉันแตกต่างจากพี่ชายของฉัน นายมีพลังดึงดูดคนอื่น ฉันแค่เลือกที่จะเดิมพันชีวิตของฉันกับคนแบบนั้นเท่านั้น คำประกาศที่ฉับพลันทำให้แก้มของชิโรเนะร้อนเผาเขาสะอึกสะอื้น เอ่ออะไรนะ ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นล่ะ ฉันรู้สึกกดดันมากเลย แต่ถ้านายอยากปกป้องฉัน นายจะต้องพยายามให้มากกว่านี้อีกนะ ขณะพูดชิโรเนะก็ใช้นิ้วจิ้มเบาๆที่หน้าอกของเรียน ชิโรเนะสะดุ้งตกใจ มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไร เรียนกระซิบจากพื้น นายแค่จิ้มถูกจุดเจ็บพอดี ทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออก เรนาโอก้าก้าวเข้ามา ใบหน้าสวยงามเผยความโกรธและความสับสน เรียนจริงหรือที่น้องสาบานคำปฏิญาณอัศวินเพื่อเป็นดาบของชิโรเนะ เธอตกใจเมื่อเห็นน้องชายของเธอนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้น ทำไมน้องถึงเป็นแบบนั้น ไสหัวไปซะ เรียนพึมพำ ชิโรเนะรีบร้อนแทรกขึ้น นายพูดอะไรนะพี่สาวนายช่วยไว้เยอะมากนะ เชิญพี่เข้ามาเลย เรน่าพยักหน้าก้าวเข้ามาในห้อง ใช่แล้ว พี่ได้นำข้อมูลสำคัญบางอย่างจากฝ่ายตรงข้ามมาที่นี่ เมื่อได้ยินดังนั้น เรียนก็รีบลุกขึ้นนั่งทันที อะไรนะพ่อกับปู่กำลังทำอะไรอยู่ เรน่าทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้อย่างสง่างามกอดอก พวกเขากระหายเลือดมาก ไม่ว่ายังไงน้องก็ดึงไพ่คำปฏิญาณอัศวินออกมาแล้วนี่นา พวกเขากำลังวางแผนแนวทางใหม่ของตัวเอง สรุปแล้วพ่อกำลังคิดจะให้น้องกับชิโรเนะเข้าเรียนที่สถาบันวิชาดาบไคเซน ชิโรเนะนายบอกว่านายมีความสามารถด้านดาบที่บ้าคลั่งใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่นายพูดนี่นา ชิโรเนะมึนงงถถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เรน่ายิ้มอย่างมีนัยยะ แน่นอนสิ ตอนนี้นายก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วนี่นา พี่ได้พูดเรื่องความสามารถของนายทั้งหมด เพื่อดูว่าจะมีโอกาสที่พวกเขาจะลงทุนในตัวนายหรือไม่ พวกเขาคงกำลังวางแผนให้นายประสบความสำเร็จ แม้จะเป็นเพียงเพื่ออนาคตของเรียนตอนนั้น ทันทีที่พี่สาวพูดจบ เรียนก็ลุกขึ้นยืนพรวดพราด เส้นเหนือดปูดโปนที่หน้าผาก เขากู่ร้อง ใครอนุญาตให้ส่งฉันไปโรงเรียนโดยไม่ได้รับความยินยอมจากฉันกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อในที่สุด ฉันก็ได้เล่นกับชิโรเนะได้อย่างสบายใจ ทันทีที่พี่สาวพูดจบ เรียนก็ลุกขึ้นยืนพรวดพราด เส้นเลือดปูดโปนที่หน้าผาก เขากู่ร้อง ใครอนุญาตให้ส่งฉันไปโรงเรียนโดยไม่ได้รับความยินยอมจากฉันกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อในที่สุด ฉันก็ได้เล่นกับชิโรเนะได้อย่างสบายใจ
เรน่าเท้าแขนกับโต๊ะ ใบหน้าสวยงามบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เธอตะคอกด่าทอน้องชายที่นอนแผ่หลาอยู่บนพื้น ฮะ ไอ้โง่เอ้ย แกจะทำยังไงหลังจากก่อเรื่องยุ่งเหยิงนี้ขึ้นมาฮะ ถูกพี่สาวกดดัน ไรอันทำได้แค่ครางออกมาด้วยความเจ็บปวด ถึงกระนั้นเขาก็ยังเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาสีอำพันส่องประกายดื้อรั้น เส้นเลือดที่คอปูดโปน พร้อมตะโกนว่า อีกอย่างชิโรเน่จะไม่ไปสถาบันดาบหรอก เขาเป็นนักเวทในอนาคตนะ เขาได้เปิดอาณาเขตจิตวิญญาณแล้วคำประกาศอันไม่คาดฝันของไรอันทำให้เรน่าตกตะลึง เธอหันไปมองชิโรเน่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ด้วยใบหน้างุนงงปนยินดี ดวงตาของเรน่าเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ อะไรนะ อาณาเขตจิตวิญญาณงั้นหรอ ชิโรเน่ทำได้แล้วงั้นหรอ ชั่วขณะหนึ่งที่ครุ่นคิด ความประหลาดใจบนใบหน้าของเรน่าก็แปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเย้ยหยันและดูถูกอย่างรวดเร็ว เธอพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงราวกับกำลังเพลิดเพลินกับเรื่องตลกงี่เง่า เดี๋ยวก่อน นั่นหมายความว่าแกไปสาบานตนเป็นอัศวินกับนักเวทในอนาคตงั้นหรอ ความไร้ประโยชน์ของแกก็ควรมีขีดจำกัดบ้างนะ ถ้อยคำอันแหลมคมของพี่สาวเหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟ ใบหน้าของไรอันแดงก่ำด้วยความโกรธแค้น เขากัดฟันคำรามด้วยความเดือดดาลถึงขีดสุดว่า ไปไกลๆเลยนะยายแก่